ตอนนี้จะมาดูหมูเด้งนะครับหมูเด้งหมูเด้ง เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นนะครับคนเยอะมาก คนเยอะมาก อยู่ใกล้ก็ไม่ได้คน
ตัวมันเล็กกว่าตัวของ
ให้อาหาร ขึ้นมาหน่อยให้คนเขาเห็นหน่อย หมูเด้งหมูเด้ง โอ้เชื่องช้าเหลือเกิน เดี๋ยวลื่นล้ม
หมูเด้งทำตามความฝันให้เด็ก
นี่เหลืออาหารเขา กินหญ้าเหมือนวัวเหมือนควายด้วยนี่ เขาก็กินหญ้าเหมือนวัวเหมือนควายเรารู้ว่าเขาอาหารเป็นอย่างอื่น
ไม่ดีดเลยไม่ดีดเลย
เนื้อคงจะแน่นเนาะ เนื้อแน่นดีเนี่ย ฝั่งนู้นเหรอคืออะไรโทนี่เหรอ น้องโทนี่เหรอ อันนี้หมูเด้งฝั่งนี้ เดินเชิงช้า ดูคนมาดูเยอะขนาดฝนตกแล้วเนี่ย ดูเยอะมาก อ่ะให้คนอื่นดูมาทางนี้หนูเอามาไหนใครบอกไม่เห็นทางนี้ลูก เยอะมากคนเยอะมาก เมื่อกี้มีเด็กอยากดูก็เลยให้มาดู ฮะ
เนี่ยมายืนตรงนี้นี่ไก่ดาวแบบเพชรอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้
ดูหมูเด้งเสร็จแล้วมาดูผีเสื้อเอ๊ะเขามากินอะไรนี่ เขามาตอมอะไร สวยเลย สวยสวยสวย มาดูทางนี้หน่อยหมูเด้ง
1 2 3 1 2 3
ดาราประจำวันนี้ โอ้ ดูคนมาดูครับขนาดฝนตกนะเพราะมันเป็นวันหยุดด้วยคนเลยแน่น นะครับ
หันมาทั้งตัวดิ นั่นแหละ
มาดูโอ้ ทางนู้นก็ ฮิปโปเหมือนกัน
Not so near.
ทางนู้นก็ฮิปโปตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ ชุบ ฝั่งทางนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยทางนี้ เทียบกันระหว่างตัวแคระกับตัวใหญ่ โอ้โหหมูเด้งกับอันนี้ทางนี้ คนละอย่างกันเลย ตัวใหญ่ต่างกันมาก มาดูทางนี้ พอมาดูทางนี้
มองทางนี้
ทางนี้เล็กมาก
เห็นคุณพ่อยัง
เห็นคุณพ่อกินหญ้าอยู่
คุณพ่อกินหญ้ากิน เขาก็กินเหมือนวัวเหมือนควายเลยเนาะ
เขาปล่อยให้มาอยู่กับลูกเหรอ
อันนี้แม่มะลิหมูเด้งแล้วก็พ่อเขา
หมายถึงคุณแม่
พ่อโทนี่ พ่อเขาชื่ออะไรนะ
คุณพ่อก็ชื่ออะไร
แม่ชื่ออะไรชื่อมะลิ
แม่ชื่อโจน่า
แม่ชื่อโจน่า
คุณพ่อชื่อโทนี่
คุณพ่อชื่อโทนี่
อันนี้ชื่อหมูเด้งเพราะน้องชอบเด้ง
อันนี้ชื่อหมูเด้งรู้ว่าน้องชอบเด้งแต่วันนี้น้องไม่ดีดเลยฝนตก
วันนี้น้องไม่ดีดน้องไม่ร้อน ฝนตกน้องเลยไม่ร้อนเลย
เลยมาเด้งเลย
ไม่มีพี่เลี้ยงให้แกงด้วย
ไม่มีพี่เลี้ยง
นี่ไงกล้องวงจรปิดที่หนูได้
โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วย
หนูเห็นในนี้ น้องกำลังกินข้าวอยู่เลยอ่ะ
โอ้ดูคนมาเต็มเลย
พ่อด้วย
เพียบ ทยอยกันมาเรื่อยๆเลย
แต่ยังน้อย
นี่คือนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปด่านต่อไป เดี๋ยวมาดูผีเสื้อสวยๆก่อนแป๊บหนึ่ง
จะถ่ายกับหมูเด้ง
ผีเสื้อสวยๆมาดูผีเสื้อสวยมากเลย นี่หมูเด้งเขาบอกว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็มีผีเสื้ออยู่ข้างบนตรงนี้สวยมาก นี่ผีเสื้อ จับได้ เยอะมาก น่าจะเป็นฝนตกแล้วก็เขามากินโป่งว่ะ เหมือนกับว่ามากินเกลือกินอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยว นี่ก่อนเดี๋ยว ด่านต่อไปได้ถ่ายให้ดูอีกว่าจะเป็นอะไรนะครับ
ราคายาวไม่